ทานผู้สมมักเป็นแบบนี้เวลาน้ำม,นมันมีการแจ้งราคาว่าสิขึ้นแล้วก็ว่านํำมันเบิร์ตแต่กับพิดปั่มเซเว้นนี่มันกับโบแฟ่นเนาะ้าว่า้าว่าสอก้าประโยชน์แบบนี้เอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้แท้มัน อ้าวกาบสบายดีและสวัสดีพี่น้องปองไปกันเบิร์สุขุสุขคนคือเก่าค,คือเดิมทานผู้สม้มมื่อนีกามาพบมาพอกันกับสองเบาแม่นใส่ในเวลาคำคืนทานผู้สม้มกับมุมเก่าๆของเฮาภาษาเก่าาเฮานี่แหละทานผู้สม้มแต่ว่ายุดเอาบอลน,นี้เป็นสตูดิโอทานผู้สม้มเธอเอาบอลน,นี้มันม,มีคนมาหลกวนเนาะก็เลยถ่ายคลิปอยู่ในบอลน,นี้ทานผู้สม้ม ตัว่ามือนี้่ตัว่ามือนี้เฮาก็ตัว่ามือนี้บอลเม้นไส้กับซีมาแบบแปลกๆแนี่ยทำผู้สมจับไม่เอาได้มือนี้่ตัว่าในหลายคลิปกะมีพี่น้องเอฟซีเฮากะคอมเมนต์กับชามาว่าเสียงบกคอยได้ยินปันไดบอลเม้นไสมาคลิปนี้ก็เลยจับเอาไม่เลยซะเพราะว่าไสบอลนี้มันกับบอได้ยินปันไดทานผู้ชมผัวบาลเม้นใส่เป็นคนเบาบกคอยแห้งปันได กันเบาแห้งแล้วมันคือหายน้าทานภูสม้มเนื่องจากซีนาซีตาก้นขี้ลหลเบาแห้งแล้วคือคือหายนาโหดนานาทานภูสม้ม <c oughs> คือว่าพอคอยหับแขกไนในหนาตาเนาะแต่แต่โดยส่วนตัวนิไซย์แล้วกะเป็นคนที่ว่าอัธายาศัย <c oughs> บอตีบอหิปนใดเด็านผ้ษมบาเมนไส้กะถือว่าเขาคนง่ายอยู่แล้วกะบโปเมนคนขี้คุยเดินทานผุษมสําหรับบาเมนไสกะถือว่าส่วนใหญ่กับเป็นคนเบาโบกเกงและวก็ขี้อายในสาหรับบาเมนไส่กะถามว่าบบจักไพ่แทะกะสิปกค่อยกะทักหรือว่าปกกะล้มนําปันปในดเนาะสิไปหยอกเสียหยอกสาวแหง่งแห่งยากทานผุษมสำหรับบาลเมนไส้กะ ถือว่าถาผู้ใดทักร่มนาก่อนบาเม้นไ่กัน,น,กนสิเบานหคือว่าเฮาก็บ่ก้ะนะท่านผู้ชมถาสิไปถักไปหยอ,อกเขาบางคนที่เฮาบ่กคอยู้บ่ได้หูจักนะเนื่องจากว่าเฮาเป็นคนขี้อายเนาะละในคลิปนี้บาเม้นไ่ก็สิมาเบามาลมก,กันกับเรื่องเก่าเนาะที่ว่าบาเม้นไ่เคยเบาไปในคลิปก่อนท่านผู้ชมเกี่ยวกับ เรื่องอัตราเงินเฟอ้อที่ว่าสูงอยู่ในเล่าหรือว่าเงินบาทที่ว่าแข็งค่าสูงเนาะหลายหลายคนก็ว่าเงินบาทขึ้นเงินบาทขึ้นนั่นแหละที่ว่ามินิบอลแมนไซกาสีมาหว่อเติมเนาะเกี่ยวกับสาเหตุและกาอาจจะเป็นวิธีทางการแก้ปัญหาเนาะแต่กัปัญหาในปัจจุบันในทฐานผู้ชม เกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อล้ะก่าคาคองซีน้ำมันกับแหงเนาะอยู่ในเล่าก็บชิมาเบากันเป็นขอกขอๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ทานผู้สมแต่กาเหาก่ามาฝ่ามาล่มกันเนาะมาแซ่ความหูแซ่ความหูแซ่ความขีดน้ากันทานผู้สมมือว่าผู้ไดก่าหัวอกเดียวกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ถามว่าผู้ใดอยู่เล้ากะ ตือว่าสีไเด้ครับผลกระทบนี่ไปโดยตรงแล้วก็สีเขาใจดีเนาะแต่ว่าสําหรับพี่น้องทางต่างประเทศคือว่าฟังไทยเฮาเพก่ะก็อาจสิมีผลกระทบเล็กน้อยเนาะตือว่าเพินกับผลของอัตราเงินเฟอ้อคือกันเนาะทาทนผุสชมคือว่าเฮ้าฟังข่าวในคือเฮ้าฟังข่าวนี่กั บระนมีแต่เล่าเนาะที่ว่าประศพพบผอกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อเนาะคือเมกานี่ก็ถือว่าเจอกับปัญหาเงินเฟอเน้อนี่ในหอบเกือบ่าสูงที่สุดในหอบ40ปีเนาะจากที่ว่าห้าพังขาวมานี่เนาะแต่ว่าสําหรับประเทศเฮานี่ก็ถือว่าสาหัสซากันเนะาะทางผู้ชมในส่วนนี้สําหรับอัตราเงินเฟอ้อแล้วการราคาน้ามันที่ว่าเพิ่มขึ้นสูงเนาะ มันนี้เขากะสีมาบอกมาล่มเกี่ยวกับสาเหตุด้วยลักลักเนาะที่ว่าเหตให้เงินเข่าเฟอแห้งในส่วงนี้ทือว่าอย่างไว้ว่าเลยในส่วงทิต์หนึ่งสองอาทิตย์มานนี้เนาะจากที่ว่าอยู่ในจากที่ว่าค้างเงินสามหาศูนย์เนาะขึ้นมาสี่คืนมาสี่สองศูนย์เนาะทานผู้สมก็ที่ว่า แต่ก่อนเ,เนท่ากันเทียบแต่ก่อนนี่บอกว่าวเนาะทานผู้สม้มแต่ก่อนนี่มีแต่สองเจ็ดศูนย์ถือว่าในสองปีหลังนี่สองเจ็ดศูนย์มันจะตกอยู่สองแสนเจ็ดสิบพันกีบต่อพันบาทเนาะมาปัจจุบันนี่ก็ถือว่าบางหารแหลกกันไปตั้งสี่แสนสี่พันกีบเนาะหรือว่าสี่หรือว่าสี่แสน สองหมืน่นจีบเนาะทานผู้ส้มต่อพันบาทือว่านักหลายทานผู้ส้ม้าการาคาน้ามันก็นพุ่งกันแบบโปรงเลยฐานผู้สม้มส้าวพันจีบต่อลิตรสำหรับเบนซินเือว่านักหลายฐานผู้สม้มและหลายๆคนกะอาจจะหูเนาะถึงสาเหตุและสาเหตุลักๆที่ผาให้ เงินกีบของเฮ่าอ่อนขาใน่วงนี้เนาะก็คือประเทศเล่าเฮ่าก็คือหลายๆคนหูกันแหละว่าประเทศเฮ่ากับเป็นประเทศที่ว่านําเขา่าสิ้นขาจากต่างประเทศเขามาลายเนาะซึ่งว่าการผลิตภายในนี่ย่อบว่าท่านเข้มแข็งอาศัยแต่อาศัยแต่สินนขาจากต่างประเทศเนาะและก็ในการนําเข่าสิ้นขาจากต่างประเทศก็คือ ประเทศเล่าเฮ้าก็ต้องในหาเงินตาต่างประเทศเนาะไปซื้อสินค้าเขามากเเาเาาเา็เหตุให้เล่าเฮ้าขาดเงินตาเหตุให้ในเงินกีบเฮ้ามันอ่อนขาเนาะเนื่องจากว่าเฮ้าต้องการเงินตาต่างประเทศโดยเฮ้าใส,าเส่เงินกีบไปซื้อเงินเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ที่ว่าในเลทแพงเนาะและสาเหตุที่2องก็คือ การขาดการกระจายตัวของเงินตาต่างประเทศอยู่ในท้องตลาดที่ว่าเคยกระจายตัวมาก่อนเนาะท่านผู้ชมคือแต่ก่อนก่อนโควิดบททนระบาดเนาะก็คือ,อยุ่งเล่าเฮานี่ก็ตถิวามเกือบสองสามแสนคนเนาะที่ว่าได้ไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศเนาะสําหรับคนเล่าเฮา่กัตถิวาสาม,มารถนําเงินตาต่างประเทศก็คือเงินบาท นำเขามาหมุนเวียนอยู่ในประเทศลาาเฮานี้คนขางห้ายเนาะถือว่าในแต่ละเดือนนี้ห้ายพันหลานทานผู้สมที่ว่าทางพี่นนองทางพี่นนองแห่งงานลาาเฮาที่ว่าฝากเงินเขามานําใใสจับจ่ายอยู่ในท้องตลาดบอกว่าสิเป็นการฝากมาให้พ่อให้แม่สื่อเครื่องสื่อของเหตุเทียนเหตุซานยังเนาะก็เหตุให้ที่ว่าเงินบาทแบบเขามาอยู่ใน ทองตลาดของเร้าแบบโดยกงเลยโดยบ,บ่มีการสื่อแบบแหลกโดยบ,บ่มีการที่ว่าเา้าไปสื่อเงินแบบพันหัน,หนแหลกเปลี่ยนเนาะหรือว่าหัานเอ็กเซนต์นะนะทานผสมมันก็เหตุให้เงินบาทที่ว่ากระจายตัวในทองตลาดค่อนข้างว่าลายเฮ็ดในคางเงินของเฮ้าก็มีความสะเทียนทานผสม ถือว่าเป็นผลนดีถือว่าแห้งงานเล่าที่ว่าไปทํางานอยู่ต่างประเทศนี้สามารถอุ่มเศรษฐกิจของล่านี้อย่างว่าเกือ,อบครึ่งได้ทานผู้ชมถาว่าสีเทียบนี้เนาะถือว่าคนค้างว่าอยากลาหลยทานผู้ชมสําหรับให้งานเท่านี้และปัจจัยอันที่สามนี่เนาะ ทือว่าปัญหาอันที่สามก็คือด่านโควิดเนาะเมื่อโควิดเขามาบานเฮ่าปิดประเทศก็เหตุให้นักท่องเที่ยวที่ว่าการท่องเที่ยวของเราก็ได้ยุดไปเหตุให้ผู้ที่ว่านั่งเงินตาต่างประเทศเขามาจับจ่ายอยู่ในตลาดของเห่าขาดไปอีก นี่ก็เป็น,นอีกปัญหาหนึ่งทานผู้ชมที่ว่าเหตุให้บานเห่าขาดการมุนเวียนของเงินตาต่างประเทศเพราะว่าบานเหา่าขาดนักท่องเที่ยวเนาะทานผู้ชมมันก็เหตุให้เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งและปัญหาอันที่4ก็คือในช่วงนี้นีซสาธารณะาทางภาครัฐเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็นตรต้องได้หาเงินตาต่างประเทศอีกเนาะมาซําระมาซําระหนีก็ต้องได้หาเงินตาต่างประเทศเนาะก็คือเงินเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์เนาะาว่ากู้ยืมเป็นเงินดอลลาร์เฮาก็ต้องได้ไปใส่ด้วยเงินดอลลาร์เนาะท่านผู้ชมเขาก็ต้องได้ใส่เงินกี่เพาไปสื่อโดยที่ว่าเฮาก็ต้องได้เสียเลทที่ว่าแพงเนาะ สำหรับพี่น้องทางฟังไทยกะอาจสิเข้าใจดีเนาะเกี่ยวกับอัตราเงินเฟอ้อนี่ที่ว่าพี่น้องทางฟังไทยนี่อาจสิหูซึ่งเลยแหละเนาะสำหรับคือฟังไทยนี่กะสิเคยประสบกับปัญหาประสบปัญหาที่ว่าวิกฤตตุมยำกุ้งเนาะก็คือวิกฤตตุมยำกุ้งฮู้ว,ว่าปีเท่านดนเนาะปีปีป บทจือปีเนาะทนผู้สมประมาณปีสามศูนย์บอกประมาณพอศสองพันหารอยสามสิบบกับบทจื้อปัญทฐานผู้สมแต่ว่าพี่น้องทางฟังไทยเป็นกัเจอกับวิกฤตต้มย่ำกลุ้งเนาะก็คือการลอยตัวของเงินบาทเนาะถือการถลม่มภูทีว่าเป็นภูปันเงินเนาะก็คือจ็อดโซลอสเนาะทีว่าในตอนนั้นนี่ก็เป็นข้อหมู่หนึ่ง ที่ว่าบาแม่นใส่กะในเบิงอยู่ในสอง u t u b e หนึ่งของไทยเนาะทานผู้สมถ้าว่าผู้ได้อยากขูก็ลองไปไปเซิร์ชเบิงงเนาะวิกิต้มยมกุ๊กถือว่าเป็นวิกิตหนึ่งที่ว่าพี่น้องทังฟังไทยเฮาจิกเข้า,ขาใจดีเกี่ยวกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อเนาะแต่ว่าสําหรับทังฟังล่าเฮากะถือว่านี่ก็เป็น ประสบการ์งทําอิฐเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเป็นการเป็นวิกฤตเงินเฟ้อที่ว่าคนกลางว่านักแลก็แล้วก็คนกลางว่องไวเนาะท่านผู้ชมและหลาคๆคนกับอาจิพต้องได้เตรเียมตัวเพราะว่าหนาจะบ่ยุทธเพียงสานี้เนาะท่านผู้ชมสําหรับอัตราเงินเฟ้อนี่นี่กะลดลงมาคืนเนาะในช่วงนี้ แต่ว่าต่อไปบหูว่าเงินเฟ้อสิมีเพิ่มขึ้นเท่าไดอีกทานผู้ษมเราก็ต้องเบิงไปนํากันและปัญหาอันที่หาที่ว่าผ้าให้เงินกีบมีการอ่อนคาและเป็นบัญหาเงินเฟอก็คือห่านแหลกเปลี่ยนเนาะที่ว่าในการแหลกเปลี่ยนแบบ อิสระเงินนะท่านผู้ชมในการแหลกเปลี่ยนเงินแบบอิสระมันเหตุให้การปั่นคาเงินมันมีสูงการปั่นคางการปั่นคาเงินเหตุให้มันไวนะท่านผู้ชมก็คือว่าสมมติว่าเลทธนาคารสามเจ็ดศูนแต่ว่าธนาคารบรับแลกแต่ธนาคารบรับขายบ่ขายเงินบาทบ่ซื้อเงินบาท แต่มีแต่เลดสื่อมีแต่อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในบอร์เขียนไหวสื่อนะ่ะท่านผู้ชมมันเกิดให้ผู้ที่ว่าต้องการอยากสื่อเงินบาทเนาะก็ต้องได้ไปสื่ออยู่ห่านแลกเปลี่ยนนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเข้าใจบอสซึ่ง่าคือค่างเงินในมื่อนี้นี่เงินบาทนี่กับเงินกีดนี่ ต่อสามเจ็ดศูนย์เนาะซึ่งว่าหนึ่งบาทต่อสามเจ็ดศูนย์แต่ว่าสำหรับห่านแหลกเปลี่ยนเนาะขายสามเก่าศูนย์นี่แหละมันกับผพ้าให้การปั่นคาเงินหรือว่าการเฮ็ดให้เงินึืนเฮ็ดให้อัตราเงินเฟอ้อของเงินกรีบกับเพิ่มขึ้นอีกนะ กานผู้สมว่าคือหานแหลกเปลี่ยนข้าเจ้าไปตั้งเลเตัาเองเนาะื่ว่าธนาคารตัางสามเจ็ดศูนย์เขาไปตั้งสามเก่าศูนย์แต่ว่าเมื่อผู้ต้องการเงินบาทนี้มีความจําเป็นก็ต้องได้ซื้อการผู้สมกรก็ต้องได้ซื้อสามเก่าศูนย์สามเก่าศูนย์แล้วก็เหตุให้ข้าเจ้าขายได้ขายได้บันี้เงินบาทเบดเงินบาทเบดที่ว่ายูไซกั ไปซื่อกับต่างขึ้นมาสามเก่าซูนกับต่างขึ้นไปน้ากันถือว่าสามเก่าซูนนี่ขายได้ันนี้อีกหลายๆคนเนาะที่ว่าต้องการอยากซื่อเงืนบาทอีกแต่ว่าเงินบาทบมมีถือว่าบมเพียงพ่อเมื่อเขาเต่าต่างสามเก่าซูนได้เขาต่างเป็นซี 400ือวย410กะต้องได้ซื้อเมเื่อเฮามีความจำเป็นเนาะที่ว่าอยากได้เงินบาทเพื่อไปซื้อชิ้นขาจากต่างประเทศเขามาเนาะทานผู้ชมก็ถื่ว่าเหตให้เฮาต้องการเงินบาทเฮาซื้อเงินบาทโดยที่ว่าหาันแหลกเปลีป่ยนตั้งเลทขึ้นมาตั้งขึ้นไปสูงปันไดก็เเหตให้เงินจีบออนขาปานนันทานผู้ชมที่ว่า นี่ก็เป็นการการปันค้าเงินโดยหานแหลกเปลี่ยนเนาะ่านผู้ชมมันก็เป็นปัญหาหนึ่งก็คือว่าฐาธนาคารบบรับบบรับแหลกเปลี่ยนหรือว่าบ่ขายเงินบาทเนาะมันก็เป็นปัญหาจังสี่่านผู้ชมว่าธนาคารตั้งเลทขึ้นมาแต่ว่าบข่ขายกับบุมีคขายยังเนี่ยเปล่าเมนใสว่ะเพราะว่าเจ้าตั้งเลทขึ้นมา แต่ว่าเจา้าแต่ว่าจะโบปล่อยสัมน์นหนให้หให้ลูกค้านี่ก็ต้องได้ไปซื้อเงินบาทนําหานแหลกเปลี่ยนหือว่าต้องซื้ออยู่หานแหลกเปลี่ยนซื้อราคาได้เขาก็ซื้อเนาะเพราะว่าเขาต้องการเงินบาทเงินเหรียญถ้านุสมเนื่องจากว่ามันจะมีหลายปัญหาที่ว่าหลายๆคนต้องได้ใส่เงินบาทหรือว่าเงินเหรียญเนาะอาจจะเป็นการ สื่อลดหรือว่าเหตุสัญญาลดในเงินบาทหรือเงินเหรียญเนาะในการผ่อนการดาวเฮาก็ต้องได้ไปสื่อเอาเงินบาทไปจ่ายเป็นเงินบาทมันก็เหตุให้ลูกค้ามีความจําเป็นทานผู้สมนี่และมันเป็นปัญหาที่ว่าเหตุให้มีการปั่นค่างเงินนานะท่านและนี่ก็สิเป็นปัญหาเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อทานผู้สมได้มาบัด อันที่สองปัญหานีกะคือปัญหาน้ำมันแพงอยู่ในเล่าในีานะทานผู้ชมที่ว่าเรื่องน้ำมันแพงนาะททานผู้ชมถ้าว่าน้ำมันแพงมีบอนใสกันยังโอเคอยู่ทานผู้ชมแต่ว่าบ้างบอนนี่นะกะหาโอกาสในในวิกฤตตัวหนีนะทานผู้ชมส่วนคือปัม่มเนหน่อยอยู่ในตามเมืองต่างๆนี่หรือว่า เมืองได้เมืองหนึ่งเนาะบอลเป็นสาจีหยกขืนมาเป็นตัวอย่างเนาะคือมือนี้ราคา้ํามันประมาณ18พัน 18, มืออื่นผลแจงมามืออื่นสิขืนเป็น19พันห้าร้อยดีกว่าขืนเป็นเศร้าพันมือนี้ปิดปั่มเว็นแล้วถือว่าปิดบวกขาย้ํามันย่งกับว่าเบิร์นี่นะท่านผูน้ชมตัวว่าน้นามันเบิร์ แต่ก็กักตุ้นน้ํามันไหวขายในราคาของมือที่มั่นขึนนะนะท่านผู้ชมถาขา,ายในราคาส0 0พันบ่แม่นไส้นี่ก็ถือว่าเจอเนาะปัญหานี่ก็เห็นด้ไลายเถื่อและที่ว่าปั่มเห็ดแนวนี้บู้ว่าเห็นเฮ็ดือว่าบ่เห็ดตัว่าเพ่นอ่าจิส้มคิปนี้อยู่กับบ่หูเนะาะบ่แม่นไส้กับบได้ ปั๊กปัมหรือว่าบ่ได้บรได้ตั้งเ้าห้เนาะท่านผู้ชมอาจจะแมนหรือบบแมนกับ่บหูเนาะแต่ว่าจากการสังเกตของเฮานี่ก็ถือว่าห้ายเถื่อท่านผู้ชมถ้าว่าเป็นน้ำมันิขึ้นได้น,นี่ก็ถือว่าน้ำมันเบิด้ดเบิดตลอดนี่ก็สิให้ขึ้นแนวได้เนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าเปิดแทกอะดีไปเนาะ ถ้าเบิดแท่กับปบติเนาะทนผู้สมอันนี้เบาแม่นใส่กับบเล่โบเล่โท้หรือว่าบบได้ใส่หายไปซีแต่ว่าเบิงหลายๆเขตลายๆบอนเนาะทนผู้สมมักเป็นแบบนี้เวลาน้ํามันมีการแจ้งราคาว่าสิขึ้นแล้วก็ว่าน้ํามันเบิด์แต่กับิดปั่มเเวดน,นี่มันกับโบแฟนเนาะถ้าว่าถ้าว่าสอกฮาประโยชน์แบบนี้เอาเปรียบ บริโภคแบบนี้แท้ๆมันก็ถตอว่โบแฟตอว่าบกควรที่จะเห็ดเนาะทานผู้สมถือว่าบกควนที่จะเห็ดเนาะเพราะว่าในส่วนแบบนีห้หลายคนกับมีความลำบากเจอกับวิกฤตเงินเฟอ้ออะละมันเจอกับวิกฤตน้ำมันแพงน้ำมันเบิดในปั๊มอีกเวลาสิไปใส่เวลา ตั้งใจไปใส่ขี่ไปบักใกล้ๆไปเพื่อว่าปั่มบบเปิดก็ยิง่งปัญหาใหญ่ทานผู้สมน้ำมันขอนทั้งบเบิดอยู่แล้วกลาว่าสิไปใส่อยู่ปั๊มพอเด้ก,กี่ไปเวียกไปเลยเปิดว่าไปแล้วเบิดทั้งน้ำมันตนนัวนี้แล้วก็บ่มมีน้ำมันิีิใส่อีกแหงยากไปอีกทานผู้สมแฮงเพิ่มภาระเพิ่มความลำบากให้ผู้ส้มใส่ ลดใส่ถนอนอีกเนาะที่วันนี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นในสังคมล่าเฮาทานผู้สมในตอนนี้นี่ก็เป็นจริงที่ว่าบอเม่นใส้สังเกตเห็นเนาะแะ้วก็เป็นจริงที่ <c oughs> ที่บอเมน่นใส้สรุปได้นะะ่านผู้สมโอ้ววเาจน ข้อแหบท่านผู้ชมเบาบริแห้งันกระชิบประมาณนี้ท่านผู้ชมสําหรับคลิปนี้หรือว่ามามัคคลิปนี้หรือว่าอยากแซ่ความหูหรือว่าอยากแตกเปลี่ยนความหูกันก็อย่าลืมคอมเมนต์กันในคลิปนี้เนาะยู่ใ้รุมคลิปนี้เลยถา่ว่าผู้ใดอยากแลกเปลี่ยนค้อมรูกันท่านผู้ชมเบาเม่นไส่ก็หรือว่าป่อตามความเข่าใจเนาะเบาตามการสังเกตเห็นถ้าว่าเ้า บทถือหรือว่าเบาผิดประการใดก็ขอโทษขอภัยขอคำแนะนำํำหรือว่าการแจ้งตำหนิที่เตียนเลอท่านผู้ชมและตอนนี้บเบาแมนไสก็ต้องขอกล่าวคำมาขอบใจหละกะ็กาศสบายดี